โอ้ยลงไปแล้วลงไปแล้ว นี่ นี่มาหาเลาะเก็บแมงคามครับเพื่อนๆ มามา เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขย่าให้อีก
ว่า มันตก บ้ามาตก
คนข้างล่างก็สนุก
บ้าสนุกไหม
ต้นนี้น่าจะหมดแล้วไปต้นใหม่ เอามาแล้วมา นี่แมงคามครับเพื่อนๆ ไปใส่อ่ะ ใส่เร็ว โอ้ หลังจากที่ไปดูต้นมะค่ามาแล้วไม่ค่อยมีนะครับตอนนี้เรามาหาที่ต้นไมยราบยักษ์เห็นไหมนี่นี่มันจะทิ้งตัวเลยดูเขาใหญ่ไอ้เขาใหญ่ นี่ได้ทอดแล้วเพื่อนๆไปไปหาต่อ เจออีกแล้วครับเพื่อนๆนี่ ระวังมันทิ้งตัวหนี ทิ้งตัวหนีลงป่านี่ไม่ได้มันเลย นี่สามตัวครับอุ้ยน่ะเห็นไหม อืม ตัวนั้นลงป่าไปแล้วปล่อยมัน ได้สองตัวก็ยังดีครับนี่ โอ้ตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กเดี๋ยวปล่อยมันฮะ อ้าวเขาใหญ่เนี่ยไป ตรงนี้ก็มีครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะดึงมา สามตัว นี่เห็นไหม อุ้ยล่วงเห็นไหม ดูดูดูรอยมันกินฮะดู นี่รอยมันกินต้นไมยราบ ไปเก็บข้างล่าง เอ้ยมีเบาไหนไปไหนแล้ว อ้าวนี่ ไม่ใช่ เนี่ยเวลามันร่วงปุ๊บมันยุ่นเลย ยุ่นป่าเลยไม่ได้มาแล้วอันนี้ได้ตัวเดียว โอ้สามตัวได้ตัวเดียว นี่เพื่อนๆตรงนี้หลายตัวเลยครับอ่ะจับเลย สามตัวข้างบนอีกสอง นู่นน่ะ อุ้ยล่วงล่วงล่วง ล่วงไปเลย เก็บเอาเก็บเอา ได้ไหมสามตัวไหม นี่มีตรงนี้อีกครับเพื่อนๆสองตัวครับ ตัวเล็กปล่อยมัน เอาไอ้เขาใหญ่ไว้ เขาใหญ่มานี่ไป เก็บเลย ตรงนี้ก็มีครับเขาใหญ่เลยเพื่อนๆโอ้โหสองตัวเลย ต่ำๆ ดูเขาใหญ่เลยครับ แม่หมันหมาน ต้นข้างๆกันนี่ก็มีครับ นี่ อุ้ยเดี๋ยวลวกอันนี้ ลวงไปแล้วเก็บเอา นี่ <laughs> นี่สองตัว อีกสองตัว อ่ะจับเลย นี่สองตัว นี่ดีเนี่ยมันล่วง เดี๋ยวดิ เออเออไปแล้ว เก็บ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 เออเยี่ยมมาก เอาเก็บใส่เลย วันนี้เราถุงตะเคียวมา ก็พอได้คั่วแล้วครับตำพริกเอาลูกลูกลูก นี่ จะให้ดูบรรยากาศรอบๆครับผมเป็นต้นไมยราบยักษ์ อืมอันนี้อยู่บนบกนะครับ ริมน้ำเยอะ นี่ครับบรรยากาศข้างทุ่งนา นี่ เจออีกแล้วครับเพื่อนๆเขาใหญ่เลยนี่ อ่ะก่อนจัดการ อันนี้สองตัวข้างบนอีกหนึ่งตัวดิ อ่ะโกงมาเลย เก็บให้เรียบ ไปคั่วกิน เอาดีดไปแล้ว โอ้โหดีดไปแล้วไปหมดแล้วว่าเออเหลือเหลือตัวหนึ่ง เดี๋ยว เช็ดจับเองอ่ะล่วงไปแล้วนี่ ไหน นี่นี่นี่จับเอา เออโอเคใส่เลย นี่ฮะ มา เดินมาก็เจอแล้วตัวอย่างใหญ่เลยอันนี้หูเขาใหญ่มากเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมซูมให้ดู ดูครับ ใกล้ๆเลยนะอันเนี้ย เขาใหญ่มากเพื่อนๆ อือหือดู ดูครับ นี่อีก นี่อีกนี่อ่ะ เก็บอือ อ่ะลองมาดูผลงานกันวันนี้ครับนี่ ก็ได้โอ้ยี่สิบกว่าตัวเหมือนกันครับเพื่อนๆ โอ้โหตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กเราไม่เอาฮะเอาไว้ให้มัน โตนะครับนี่ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็เด็กอ้วนเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาหาแมงคามหรือแมงกวางนะครับ กับต้นไมยราบยักษ์แล้วก็ต้นมะค่านะครับต้นมะค่าจะไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะหนาวแล้วเดี๋ยวทิ้งปีกนะครับ แล้วก็เสียชีวิตไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
เต็มเครื่อง
เอ